สองสามเอามองกล้องหน่อยครับ ยิ้ม ยิ้มครับเอ้
โอ้โคตรหล่อเลย
ยหล่อมากเลยครับอ่าอีกรูปหนึ่งคร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กระดิกกระดิกัเท้าก่อน
บ หล่อๆครับ ใส่แว่นไว้ครับ โอเคครับลูก
อ่ะชี้ชี้ชี้
อาชีส
อ่าอ่า
ชี้หนึ่งสองสาม
ชี้ชี้ชี้
ใส่แว่นเนี่ยอ้าว
อ่ะ
อ่ะยิ้มยิ้ม
หนึ
ยิ้มเลย่
งอ้าว
ยิ้ม
อ้าวยิ้ม
ทำงี้ทำงี้
หนึ่ง
อ่ะ
ทำงี้
สองสาม
อย่างงี้
บองคิ้วบองคิ้ว
อย่างงี้
ทำไม่ถูกก็ทำไม่ถูก
กันกันไปกันไปมากันไปมา
เอาหนึ่งเอาชู
อ่า
หนึ่งสอง
สองนิ้วครับ
อ่าใส่หัวด้วยใส่
เอาชูสองนิ้วครับ
สาม
หัวด้วย
ชู
สาม
ชูสองนิ้วครับใส่หัวใส่หัว
ใส่หัว
ใส่หัวใส่หัวด้วยครับใส่หัวใส่หัว
ด้วยครับ ชูสองนิ้วครับสองนิ้วชูตรงนี้ครับ
ใส่หัวขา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 หยิบขาขา
ใส่หัว
อ่ะ
เท้าขยับขาขยับขยับเท้าขยับเท้าด้วยขยับเท้าด้วย
อ่ะชูนี้ครับ
อย่าทางเงี้ย
อ่ะ
นี่กี
เอาชู
หนึ่งสองถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน
มองมองงี้มองงี้ มองงี้เออมองมองมอง
เออถ่ายก่อนหนึ่ง
อ่ะชูสองนิ้วชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว
ใส่หัวด้วย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เออ เฮ้ย
อ่ารอครับ
อ่า
รอครับเอาอีกรูปครับอีกรูปครับ
อีกรูปหนึ่ง
ลูกท้ายแล้ว
อีกรูป
ครับ
สุดท้ายแล้ว
ครับอีกรูป
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ครับ อีกรูปครับอีกรูปครับ
ทำนิ้วงี้ดิอย่างงี้
อ่ะทำนี้ครับทำนี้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 
อย่างงี้ทำงี้ทำงี้ เอออย่างงี้
ทำนี้ ไอ้หมาไม่ทำนิ้วอย่างนี้ ทำ ทำอย่างนี้
เหลืออันเดียว
อืมทำนี้นะ ทำนี้ไว้ อันนี้อย่างนี้เออ นี่
ลูกสุดท้ายแล้ว
อ่า
อ่านี่
อ่าอ่าวางกันวางกันวางกัน
นี่
เออเอออย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
เออ
เออใช่
เออ
นั่นแหละ
อย่างงี้
เอาดิทำดิ
เอาทำดิ
ไปเอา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 โยน
ทำดิทำดิทำดิ
ทำดิ
นิ้วกลางอย่างนี้เอาอย่างนี้
หนึ่ง
ไอ้ซื้อลูกโป่ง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 เอาลูกโป่งเอาเอาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ลูกโป่งแล้วป๋าเป่าให้ใหญ่ๆเลยเอาอย่างนี้
เออ
อย่างนี้
โอ้โห
อ่ะ
เออ
เออ
หนูหนูหนูเก็บก่อนเออ
เออ
ดู
เออ
ไม่ต้องเอาลงแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่
เอา ดู
ดูดิชู
ดู
อ้าว
ชูดิชู
ดิชูอย่างงี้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 ชูให้ป่าต๊อบชูให้ป่าต๊อบอย่างงี้เออเอา
ดู
เออ
ทีเออ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
หนึ่งสอง
สาม
อ่
ไม่เห็นเลย
เออ
า อีกรูปครับอีกรูปครับ
เออดูครับดูครับ
มันร้อนร้อน
ดูดูให้ให้ดูอ่ะให้
อ่าอีกรูปครับ
อ่าเนี่ย
ดูอ่ะ
ร้อนร้อนมัน
เนี่ยดูครับดู
หล่อเปล่า
ร้อนมันร้อนแล้วค่อยบอกอีกลูก
ครับเอา เอาสองสอง
เออ
เอ
หนึ่ง
้ยสองสาม
เออใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
โคตรหล่อ
อ่าคนหล่อ
อ่
เลย
ใส่หัวก่อนใส่หัว
าใส่หัวใส่หัวด้วยครับ
ใส่หัวด้วย
ใส่หัวด้วย
อ่
เออ
อ่าชูชูมือครับใส่หัวชูมือ
า เออดูอ่
ชูมือครับ
นี่ทำทำ
า
ใส่หัวด้วย
อย่างงี้ดิกีกีทำงี้ ทำงี้
ดูนิ้วไป
กู
ยิ้มครับยิ้มหวานครับ
อิงหัวด้วยอิงหัว
เอาจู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 
อิงหัวก่อนอิงหัว
ไอ้ยังหัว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 
อิงหัวอย่างงี้อย่างงี้
อ่าช่วยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นยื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 น
ต้องยืนแบบนี้
ยืนนะเอาลูกโป่งไหม
อ่านั่ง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 
เอ็งหัวเอ็งหัว
เอาลูกโป่งไหม
เออเออเอาแว่นลงงี้เออ
จะจะลูกโป่งไหม
นี่นี่อย่างงี้แล้วมองมองอย่างงี้เออมองมอง
เอาลูกโป่งเปล่า เอาลูกโป่งเปล่า
มองมองกล้องแล้วเอาแว่นลงเงี้ยเจ๋งเลย
เอาลูกโป่งไหม เอายืนเอาลูกโป่งยืนลูกป๋าซื้อให้แบบป๋าเป่าให้ใบใหญ่
อ่ะนั่งก็ได้แต่อย่างเงี้ย
อ่าอันนี้อันนี้นั่ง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 
เอียงหัวแล้วแล้วทำอย่างเงี้ย
เอา
ทำอย่างเงี้ย เอียงหัวด้วย
นี่อย่างงี้ ปึ๊บนิดนึง
ยิ้ม
อ่า
นะ
ยิ้ม
แล้วก็เอาเออ
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
อย่างงี้เอ้ย ยาฮู
เออ เออหล่อโอ้ยหล่อหล่อ
เอออีกลูก
ไอ้ลูกคร
อีกลูกอีกลูกนะอีก
ครับอีกลูก
ั
ลูก
ครับ
บไอ้ลูกครับ
ครับ
อีกลูก
รอครับ
หล่อ
ครับ
เฮ้ยบอลบอล
ลูกสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
หล่อครับ หล่อยิ้มหน่อยชูสองนิ้วชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
สองนิ้วก่อนสองนิ้ว
ชูสองนิ้วก่อน ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วเออยิ้มชายชีส
สองนิ้วสองนิ้ว สองนิ้ว เอาพอพอเอาพอ เอาปาก